สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะพามาดูกล้องระดับ สามสิบสอง เท่ามันต่างกันยังไงทำไมกล้องระดับที่กำลังขยายเท่ากัน แต่ราคาถึงต่างกันมาก เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมในท้องตลาดทุกวันนี้มันถึงมีการโปรโมทกล้องระดับอัตโนมัติเนี่ยหลายๆรุ่นมากในกำลังขยายที่เท่ากัน เดี๋ยวนี้ปุ๋ยจะพามาดูตัวอย่างของกล้องตัวกำลังขยาย สามสิบสอง เท่านะคะ พากันดูทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ ตัวเป็นตัวแรกแรกจะเป็นกล้องยี่ห้อเซานะคะ รุ่น เอส สาม เอ็กซ์ ตัวที่สองเป็นยี่ห้อเซารุ่น ที สาม เอ็กซ์ มาดูตัวที่สามเซารุ่น เอฟ เอ แอล สามสอง สังเกตอันดับแรกเลย สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือรูปทรงของมัน แต่ละตัวจะมีรูปทรงไม่เหมือนกัน อันดับที่สองก็จะเป็นสีก็จะไม่เหมือนกัน แต่หัวใจสำคัญไม่ได้พวกนี้ถูกไหม มันจะอยู่ตรงที่คุณสมบัติภายในของมันเป็นยังไง ข้อแรกค่า error ของตัวกล้องของแต่ละรุ่นเนี่ยที่กำลังขยายสามสองเท่ามันจะไม่เท่ากัน หรือภาษาไทยนะค่าความคลาดเคลื่อนในหนึ่งกิโลเราทำระดับไปกลับจะมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินเท่าไหร่ ถ้าเป็นตัวรุ่นของ เอส สาม เอ็กซ์ และ ที สาม เอ็กซ์ เนี่ย ตัวนี้จะมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน หนึ่ง มิลลิเมตร ส่วนตัว เอฟ เอ แอล จะมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ข้อที่สอง ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของหน้าเลนส์ ถ้าเป็นของตัวรุ่น เอส สาม เอ็กซ์ และ ที สาม เอ็กซ์ เนี่ย จะมีขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลค่ะ ถ้าเป็นรุ่นของ เอฟ เอ แอล สามสอง เนี่ย จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ สามสิบ มิล ขนาดของเส้นผ่าศูนย์กลางของหน้าเลนส์เนี่ย มันมีผลต่อการทำงานไหม ก็ค่อนข้างจะมีผลนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าเราสามารถมองขนาดไม้สตาฟได้กว้างขึ้น ข้อที่สาม ระยะมองภาพชัดใกล้ที่สุดได้กี่เมตร รุ่น เอฟ เอ แอล สามสอง เนี่ย จะมองภาพชัดใกล้สุดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ถ้าเป็นรุ่นของ เอส สาม เอ็กซ์ และ ที สาม เอ็กซ์ เนี่ย จะชัดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม เมตร ว้าว ชัดเลย มาดูความฉลาดของคอมพิวเตอร์ หรือ accuracy ของคอมพิวเตอร์ ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้จะเป็นหัวสมองของมันในการประมวลผลนะนะคะ ของกล้องระดับ ถ้าเป็นรุ่น เอส สาม เอ็กซ์ และ ที สาม เอ็กซ์ เนี่ย Compensator จะมี X หรือค่าความถูกต้องจะอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดสาม ฟิลิปดา ส่วนรุ่น เอฟ เอ แอล สามสอง ก็จะมีค่าความถูกต้องหรือ accuracy อยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดสี่ ฟิลิปดา เห็นไหมคะว่ามันมีความต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเวลาเราจะเลือกใช้งานนะคะ เราก็ควรดูตรงสเปคมันด้วย กล้องที่มีกำลังขยายที่เท่ากัน แต่ตัวมันเองก็จะมีความแตกต่างกันอีก ฉะนั้นเราจะต้องลงเข้าไปดูมันด้วยว่าเหตุผลทำไมกำลังขยาย สามสิบสอง เท่าเหมือนกันแต่ราคาไม่เท่ากัน เราก็ต้องมาดูตรงในสเปคมันนี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ